สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับได้มาไหว้พระทำบุญเนื่องในเทศกาลวันเข้าพรรษา และวันอาสาฬหบูชา ครับ นี่ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับที่มีชื่อเสียงนะครับในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็คือวัดถ้ำคูหาสวรรค์ นะครับก็มีพระเกจิอาจารย์ดังแห่งลุ่มน้ำโขงนะครับ ก็คือหลวงปู่คำคนิงนะครับ ที่ท่านมรณภาพไปสังขารไม่เน่าเปื่อย แล้วผมจะพาทุกท่านนะครับเข้าไปกราบไหว้สักการะสรีระสังขารของท่านนะครับเดี๋ยวไป กราบบูชาด้วยกันครับ ครับก่อนที่จะพาเข้าไปกราบ สักการะบูชา สรีระสังขารหลวงปู่คำคนิง ก็จะพาชม วิวบรรยากาศริมน้ำโขงตรงจุดชมวิวริมปากถ้ำนะครับ
บ่บ่บ่คุณคือบ่บ่แม่น บ่บ่แม่น บ่แม่นบ่แม่น บ่แม่นทางว่าผู้บ่เจียนน่ะมันบ่แม่นผู้มาโลกบ่แม่นผู้มาโลกมันบ่อยู่ในแคมป์คลองอยู่จังซี่
<laughs>